อ่าดีครับ นี่คือรายการ SHARKGAMER
เหี้ยตก
เป็นไรครับ
ตกครับบักแล้วตกครับ
อ่า วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
ไม่รู้ครับคำคำครับ
สอนสอนวิธีบั๊กนะครับ อ่าโดดนะครับ
ครับผม
อย่ายิงนะครับ อย่ายิงนะครับ
ดูครับ บักนะครับหนึ่งสองสามปุ๊บ
นี่บั๊ก โอ้ย อะไรเนี่ย
อาจจะ อ่ะผมไม่ตั้งใจครับเจตนานิดหน่อย
มุกมาเต็มเลยนะครับ
ครับผม
มุกมาเต็มเลยนะครับ ครับผม
มาเต็ม
มาเต็มแล้วรู้เลย
เดี๋ยวรู้เลยครับเดี๋ยวรู้เลย
ด่านนี้ด่านชื่อด่านอะไรครับเนี่ย
แค่ เฟส คือใบหน้าล็อกครับใบหน้าล็อก เฟสล็อกนั่นเอง ซึ่งด่านนี้จะเป็นด่านที่บั๊กเยอะเหี้ยๆเลยนะฮะ เยอะมาก
นี่ครับ ปักเยอะ
อ่ะทำไมครับ
เยอะมาก
เฮ้ยเสียงหัวเราะอุบาท
โอ้โห เฮ้ย
อุบาทที่เหี้ยเลย
อะไร ตัวเดียว
เฮ้ยตกไอ้สัส พ่อมึงใครกัน มาดูชาวล็อกยิงปืน
นะครับ ชาวล็อก
นะครับผมไม่ผมไม่ยิง
ล็อกจริงบ้าล็อกสมชื่อ
ผมไม่ยิงคนหรอกมาเร็ว ดูนะ ดูนะ
แน่แน่แน่
ดูดูดูนะ อ๋อ
ครับ ไปครับ
กูว่าละเอียด
ว้าว
เดี๋ยวขอบักทีนึงขอร้องไม่ทำแล้ว
บักเถอะครับ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
ทุย เอกแล้ว เย็ดเย็ดโตโตอย่ายิงอย่ายิงขอร้องขอร้อง
เดี๋ยว
เฮีย
บาท
ออกสีนนออกสีนนนนตายแล้ว นี่นนสมชื่อ
ดับชีวิต
อุ้ย เชี่ย
เชีย
เล่นสกูตันเลย ตันไปหกวิเลยเหี้ย
สตันสิบวิ
หกพอแหละสิบมันตายอะไรเหี้ย
ขอบักก่อน
บักไม่ทันแล้วสามสองวิ เยสให้มันขึ้นทีเดียวก็พอใจแล้วครับ พ่อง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 
งงอะดิอ้าวงง งง เห็นว่าล็อก มันทำอะไรของมันวะ มันทำอะไรของมันวะ อ่า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ